ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่เป็นอันมากถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ความไว้วางใจในเราเปรียบเสมือนถนนสายทองคำ ซึ่งนำไปสู่สวรรค์ เมื่อเจ้าเดินบนถนนสายนี้ เจ้าก็กำลังใช้ชีวิตอยู่เหนือทุกๆสถานการณ์ชีวิตของเจ้า พระสิริของเราจะส่องสว่างเพื่อนำทางให้แก่ผู้ที่เดินตามเส้นทางแห่งชีวิต ลูกเอ๋ย จงกล้าที่จะเดินบนเส้นทางที่สูงกว่า ด้วยกันกับเราเถิด เพราะมันเป็นทางสายตรงที่จะนำเจ้าไปสู่สวรรค์ ถนนสายอื่นที่ต่ำกว่านั้นเป็นเส้นทางที่อ้อมและวกวน เต็มไปด้วยเมฆดำและบรรยากาศที่อึมครึม ลูกเอ๋ยจงจำไว้ว่าการพึ่งพาแต่ความรอบรู้ของตัวเองจะทำให้ภาระของเจ้าหนักขึ้น ดังนั้นจงวางใจในเราด้วยสุดใจของเจ้า แล้วเราจะทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
เปรียบว่าฟ้าทั้งฟ้าแทนรักพระเยซู คงจะรู้ว่ารักนี้กว้างไกล เกิดพลังในใจเมื่อรักที่ยิ่งใหญ่ เข้ามาเติมความหมายในตัวเรา เปรียบว่าฟ้าทั้งฟ้าแทนรักพระเยซู คงจะรู้ว่ารักนี้กว้างไกล